ก็เขามาทำมาถีบให้ตลอดเลย
การทางการทางมาท
ก็เห็นเขาบอกว่าผ่านมาจบ ขนาดจะเอาธงไปให้ชาวบ้านชาวบ้านยังบอกไม่เอาไม่เอาเลย จริง
เขามาสำรวจตลอดเลยอะ
สำรวจจนผมจะรู้ เดินหลังอะไรนะครับ
ส่วนมากคือถ้าสมมติว่า คนนะสามารถข้ามเกาะแล้วกลับได้วันเดียวอะโรงแรมในนั้นอะ เหมือนแบบเห็นเขาก็พูดกันว่าถ้าโรงแรมพวกโรงแรมจะเสียเงินได้เยอะ
จันเพิ่นว่า
เพราะว่าถ้าถ้ารถข้ามไปก็สิบนาทีห้านาทีถึงแล้ว มันนิดเดียวเองอ่ะตัวเอง หรือว่าตัวเองแอบเป็นเมียของเมียเก็บของผู้ว่าหรือเปล่าข่าวรั่วใช่ไหม
ำหนูไปทำ หนูไปทำ <laughs> หนูไปสำรวจ
อย่าเว้าแฮงหลายว่าเมียเก็บนั่นน่ะ
ใช่หนูไปทำมา
แต่มันแต่หนูเห็นไหมมันใกล้มากเลยนะถ้าเรามองอ่ะอืมแต่ทางน้ำไม่รู้กี่กิโลอะพี่ก็ไม่รู้ ถึงสิบโลไหม
เขาจะทำคล้ายๆภูเก็ตไหมพี่
พี่ว่าน่าจะอย่างนั้นแหละเฮ้ยแต่ทำอ่ะดีเพราะพี่เกลียดอีท่าเรือเฟอร์รี่
ไม่ทำแต่มันก็มี
อีลูกน้องมันพูดจาไม่ดีเลย
ทำไมเขา
เฮาเฮาบ่ใส่เส้นบักฮุงเด้เนาะ
ข้อจำกัดแบบว่าระยะทางเวลาการเดินทางของเด็ก
หมู่บ้าน
ใช่
เรียนอ่ะ
พี่อะอยากให้ทำเกาะพาเกาะช้างแล้วเกาะช้างไปเกาะกูดแล้วเกาะกูดก็ไปคลองใหญ่อะ ไปอำเภอคลองใหญ่ที่สุดอะเออแล้วทีเนี้ยคนมาจังหวัดตากนะปกติก็มาที่แสนตุ้งแล้วก็ไปไปเกาะใช่ไหมทีเนี้ยคนมีสะพานคนก็อยากเที่ยวรอบจังหวัดเนาะ ถูกไหมพี่เนาะ แต่เขาไม่คิดอย่างนั้นมันก็นั่นแหละ
ไปล่องแก่ง
อืมสวยมากเลยนะ พี่ยังไม่เคยไปเลยไปแต่ตกปลา ยังไม่เคยนั่งเรือแบบท่องเที่ยวใช่ไหม
ตกแต่ปลาพี่ก่อน
หอยแครงนะจ๊ะหอยแครงล้วนๆค่ะ
น้ำใสมาก
ไม่มีอะไรนะคะ
ใช่สวย
ถ้าพี่ตกปลาใส่นะทะลุไปเกาะกูดเลยพี่
ใส่ถุงเหรอ
นั่นแหละอืมเกาะกูด
เขาโทรมาบ่หันดิ
เกาะกูดเกาะหมาก
เกาะ
เมติ
เกาะกระดาษ
หมากเกาะใช่
ปูโทรมาบอก
พวกเกาะที่ว่าไปลำบากลำบากอะพี่สวย
แล้วโทรไปหาปู
มันติด top อะไรนะที่
ปูเลยโทรมาบอกว่าหัน
อ๋อเอาไปส่งเขาพี่วะเถอะ
จ้ะ
นึกว่าเอาไปส่งปูอยู่นะ
ได้ขึ้นเกาะด้วย
เอาเขาคือโทรไปพุ่นวะ ผู้ใดโทรไปวะ
ค่าเรือก็แพง
ใช่
แพงมาก
ถ้าถ้าเกิดพี่ขึ้นลง แบบ